ใครที่ใช้งานแขนเยอะๆ จับเมาส์เยอะๆ มัดถุงแกง หรือว่ายกของหนักๆบ่อยๆเนี่ย แล้วไม่อยากปวดแขนไม่อยากพังผืดขึ้นทั้งแขนเนี่ย แค่สามท่านี้เท่านั้นนะครับ เราก็จะไม่ปวดทั้งนิ้ว ทั้งข้อมือ ทั้งข้อศอกด้านใน ทั้งข้อศอกด้านนอก หรือแม้กระทั่งแขนตรงเนี้ยก็ไม่ปวดเลย โอ้โห มันมหัศจรรย์ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทำท่าแบบ basic basic กันแต่ว่ามันสุดยอดแห่งความแจ่มเลย เอามือมาด้านหน้าเลยครับ อันแรกสุด อึ๊บ แล้วก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ดึงเข้ามา มาท่าเดิมอีกแล้ว แต่ว่ามันประยุกต์ได้หลายอันเหลือเกิน ถ้าสมมุติเราจับปลายๆหน่อยแล้วก็ดึงเข้ามาเนี่ย มันก็จะได้ยืดตรงนี้ป้องกันนิ้วล็อก ยืดตรงนี้ป้องกันไอตัวพังผืดข้อมือ แล้วก็ป้องกันไอตัวกล้ามเนื้อแขนตรงนี้มันยึดด้วยนะครับ เนี่ยแหละเป็นเหตุที่ทำให้เราไม่เสี่ยงตั้งสามโรคนะห้าวินาทีปล่อยสักห้ายกนะครับ อันนี้คือท่าที่หนึ่งง่ายนิดเดียว ต่อไปอันนี้อันที่สองนะครับ เอามือกวักเข้ามา พอเสร็จปุ๊บ เอามืออีกข้างเนี่ยกดแถวแถวหลังมือบริเวณนี้นะ ดึงเข้ามาอึ๊บ มันก็จะตึงตรงนี้ครับ อ่า สักห้าวินาที ห้ายกเหมือนกัน ตัวนี้จะป้องกันไอตัว tennis elbow หรือว่าเจ็บข้อศอกด้านนอกได้ครับ ส่วนถ้าจะเอาให้มันชัวร์ๆเนี่ย แทนที่เราจะดึงเข้ามาอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหมครับ บิดออกไปด้านนอก ด้านนอกนะ ไม่ใช่ข้างในนะ พอนอกเสร็จปุ๊บ งอไว้อย่างนี้แหละครับ แล้วก็เอามืออีกข้างนะจับมันหมุนขึ้นมา อึ๊บ หมุนเข้าไปเยอะๆ มันก็จะตึงตรงนี้เหมือนกัน ก็จะป้องกันได้ดีกว่าเดิมอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ ใครที่ใช้งานแขนเยอะๆ จับเมาส์เยอะๆ มัดถุงแกง หรือว่ายกของหนักๆบ่อยๆเนี่ย แล้วไม่อยากปวดแขน ไม่อยากพังผืดขึ้นทั้งแขนเนี่ย ลองยืดสามท่านี้กันดู โอเค วันนี้ผมมานนท์ไปก่อน สวัสดีครับ